เจ้าสัตว์ประหลาดมากันแล้ว พวกเราต้องหนีแล้วล่ะ พวกนั้นไปไหนแล้ว ฉันว่าพวกเราก็ตามหาพวกเขาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว พวกมันต้องซ่อนอยู่แน่เลย นายน่าจะมาช่วยฉันนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเหนื่อยจะไปไล่จับแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันต้องไปนอนพักก่อน โอ้จริงด้วย แถมพวกเราก็ไม่ได้ตังค์อีกด้วย โอ้ย ฉันว่านายทำงานหนักไปนะ เอ้านี่ขนมสำหรับออเรนนี่นา เย่พวกเราจะอันดับสุดท้ายแล้ว พวกเราน่าจะทำสำเร็จแล้วล่ะ แล้วไงต่อ ว้าว นี่มันกล่องทองคำนี่นะ เอ้า อะไรกัน อ่าฮ่าจับได้แล้ว โอ้ไม่นะ อย่ากินฉัน ต้องไปเก็บเงินก่อนแล้ว ดูเหมือนว่าลูซี่จะตั้งใจทำโจทย์ของเธอมากเลยล่ะ บลูเข้ามาจากไหนเนี่ย ฉันจะต้องไปทำโจทย์ต่อก่อนแล้วนายช่วยไปหลอกล่อพวกเขาหน่อย โอ้ไม่นะแม่มาแล้ว พวกเราต้องซ่อนของพวกนี้ โอ้ใช่ เราต้องเอาของพวกนี้ไปซ่อนก่อน เราต้องแกล้งทำเป็นปกติและอ่านหนังสือ ใช่แล้วหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมาก เนสนายกลับมาแล้วเหรอ มาช่วยฉันหน่อยสิ ทำไมเราขยับไม่ได้ต้องโดนสัตว์ประหลาดกินแน่ พวกเราต้องจับเขาได้แน่นอน เด็กๆทำอะไรจ้าพวกหนูต้องหิวแน่เลย ตามสบายนะจ้าเดี๋ยวแม่จัดการเรื่องนี้เอง นี่โชว์ของแม่จ้าขอบคุณค่ะแม่ เธอไปแล้วเยี่ยม เรามาเล่นเกมต่อกันเถอะวันนี้นะเจ้าจอยเกม ฉันพร้อมจะไปเล่นเกมต่อแล้ว พวกเขาไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อุ๊ยอันตรายจัง พวกเราต้องซ่อนก่อน แต่ตอนนี้ฉันหิวน้ำจัง โอ้ยดูสิระวังหน่อย อะไรกันเนี่ยมือฉันเปียกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเหนื่อยจะไปไล่จับแล้วอ่ะ ตอนนี้พวกเราเป็นอิสระแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูเหมือนพวกเขาจะออกมาจากทีวี ดูเหมือนพวกเราไม่ต้องอยู่ในเกมแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่นี่เองเหรอฮ่าตอนนี้เราต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อย เอาละกรีนมาเร็ว ฉันมาแล้ว อ่าฮ่าจับได้แล้ว ฉันชอบเล่นเกมกับเพื่อนๆสายรุ้งมากแต่แบบนี้ไม่เอาอะเงียบหน่อยไม่งั้นพวกเขาได้ยินเสียงเราเร็วเข้า พวกเขามาแล้วน่ากลัวจัง ว้าวจอยเกมงั้นเหรอ โอ้ฉันน่าจะต้องลองหน่อย นายน่าจะมาช่วยฉันนะ ฉันกำลังทำงานของฉันกำลังตามหาเด็กๆพวกนั้นอยู่ แหมหวัดดีจ้ะ เอ้าพวกเขาเจอเราแล้วทำยังไงดี ไม่มีทางเลือกแล้วคงต้องยอมแพ้ก่อน เออสวัสดีครับทำไมพวกเขาตัวใหญ่จัง เราจะทำยังไงกับพวกเขาดี กินพวกเขาเลยดีไหม แล้วเราจะเล่าให้แม่ฟังยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเหนื่อยจะไปไล่จับแล้วอะ ฉันมีไอเดียแล้ว พวกเธอช่วยทำเตียงให้เราหน่อยเดี๋ยวฉันต้องไปนอนพักก่อน ฮะ งั้นตอนนี้เราก็สลับที่กันแล้วเนาะ แม้พวกเขาดูยุ่งๆ เราก็พักกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวพวกเราต้องเอาของไปฝากทุกคนหน่อย ขนมพวกนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ งั้นพวกเราเอาไปเยอะๆ โอเรนจ์ต้องชอบแน่ โอ้นายได้ยินเสียงนั่นไหม ต้องเป็นพ่อแม่พวกเขาแน่ เราต้องไปกันแล้ว ไม่งั้นพวกเขาเห็นเราแน่ โอ้ งั้นก็ได้ รอฉันด้วยสิ นี่เด็กๆทำเรื่องอีกแล้วเหรอ พวกเขานี่จริงๆเลย ฉันว่ามีคนมาแล้ว แม่กลับมาแล้วนะลูก ทำไมเสียงดังแบบนี้ เนส ลูซี่ไปไหนแล้วอะ โอ้ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะเดี๋ยวพวกเราต้องไปดูเด็กๆกันหน่อยแล้ว เข้ามาในเกมก็แปลกอยู่นะพวกเราเข้ามาในนี้ได้ยังไงอะแล้วนายเปลี่ยนชุดตอนไหน ก็ไม่รู้แล้วเธอล่ะดูเหมือนว่าจะเป็น skin ในเกมเดี๋ยวก่อนที่ฉันเจออะไรอะหลอดไฟนี่มาจากไหนแม้พวกเราก็หาคำตอบทีหลังถึงพวกเขาจะปิดทีวีแล้วแต่ก็ขัดขวางเราไม่ได้หรอก นี่อ้าอย่าทำแบบนี้สิใช่พวกเราต้องออกไปจากที่นี่กันก่อนเราต้องมาจัดเตียงตามที่เขาสั่งก่อนฉันว่ามันมีอันนึงแล้วนะงั้นเราต้องหาของมาทำอีกอันอุปกรณ์พวกนี้เจ๋งมากเรามาเริ่มกันเลยดีไหม นี่มันต้องเหมือนโจทย์ในเกมแน่เลย พวกเราต้องทำเตียงให้มันดูหรูหราสุดๆและตอนที่พวกเขาหลับเราจะได้หนีออกไปดูนี่สิเดี๋ยวฉันช่วยทำเฟรมให้เองโอ้จริงด้วยเยี่ยมไปเลยงั้นเดี๋ยวฉันช่วยนายเองแหมระวังหน่อยนะเรียบร้อย ตอนนี้พวกเราไปหาที่นอนกันดีกว่านะ โอ้ยนี่มันหนักมาก พวกเขาต้องชอบผ้าห่มแบบนี้แน่นอนพวกเขาคงฝันดีมากแน่เลย ว้าวเธอทำห้องลับให้พวกเขาด้วยเหรอนี่มันเจ๋งมากแต่ฉันว่ามันยังสดใสไม่พอหรอก จริงด้วยฉันรู้แล้วว่าต้องใช้สีไหน สีเขียวกับสีฟ้าเหมาะกับที่นี่แน่ ถึงแม้ว่าคุณกรีนจะสายตาไม่ค่อยดีแต่เขาต้องชอบมันเตียงนี่สำหรับ fashionista ของพวกเรา ฉันทำเสร็จแล้วแล้วนายล่ะ เดี๋ยวฉันจะยึดมันให้แน่นก่อน นี่เรามาตกแต่งเพิ่มดีกว่า พวกเราต้องตกแต่งอยู่แล้วต้องใส่กาวเยอะๆหน่อยไม่เห็นเข้าใจเลยเธอเอาลูกโป่งมาทำไมเพื่อทำให้มันนิ่มขึ้นไงอ๋อไอเดียเจ๋งเลยโอ้ดูซิว่าฉันเจออะไรนี่มันหลอดไฟนี่นะทำไมฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนอ๋อฉันว่าฉันเจอแล้วเอาไปทำอะไรดีนะแต่คงใช้หาทางออกไม่ได้แล้วต้องติดไฟที่เตียงหน่อยแล้วจริงด้วยฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยเราต้องยึดมันให้แน่นเลยนะงั้นติดตรงนี้ด้วยเยี่ยมไปเลยนี่มันสดใสมากเพื่อนๆสายรุ้งต้องชอบแน่แต่ว่าฉันยังหาหลอดสุดท้ายไม่เจอเราจะทำไงดีโอ้รู้แล้วฉันเคยเก็บไว้อันนึงเยี่ยมไปเลยพวกเราโชคดีเหมือนกันนะทีนี้ทำบันไดหน่อยดีกว่าพวกเราจะได้ขึ้นไปชั้นสองได้ เยี่ยมเฮ้ยปล่อยพวกเราไปได้แล้วใช่ตอนนี้เราอยากกลับบ้านแล้วพวกเขาต้องลืมเราแล้วแน่โอ้ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะฉันว่าเราต้องมาพักผ่อนกันหน่อยแล้วฉันก็ว่างั้นแหละ เตียงของพวกเขาก็เจ๋งอยู่นะถึงเวลาพวกเรากลับไปโลกของเราแล้วงั้นฉันขอนอนต่อห้านาทีนะ เตียงนุ่มมากเราทำได้ดีเพราะงั้นพักผ่อนได้ เฮ้ยพวกเขาหลับไปแล้วอ่ะให้พวกเธอตื่นเลยนะเออกลับมาแล้วเหรอพวกเรากำลังรอนายเลยจริงด้วยฉันว่าพวกเธอควรไปพักผ่อนทำไมพวกเขาไม่ตื่นสักทีตื่นเดี๋ยวนี้ โอ้ใจเย็นก่อนไม่เป็นไรว่าแต่พวกเราทำสำเร็จไหมขอบคุณมากพวกเธอทำได้ดีมากเฮ้ยอันตรายมากเลยแต่พวกเราก็ทำได้โอ้ดูเหมือนแม่จะกลับมาแล้วแม่ตอนแรกเราเล่นเกมอยู่ดีๆสัตว์ประหลาดก็จับตัวเราให้พวกเราไปตกแต่งห้องให้พวกเขาใจเย็นนะแม่ว่าลูกเล่นเกมมากเกินไปลูกเพ้อหรือเปล่า ไปดูโชว์แม่ดีกว่ามันสนุกมากเลยนะ ดูเหมือนว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเจ๋งมากเลยครับงั้นพวกเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันของเราดีกว่า
สวัสดีทุกคน ทั้งสามคนนี้จะได้มาเข้าร่วมแข่งขันในรายการของเรานะคะ นี่คือรายการไม่ค่อยมีเงินไปจนถึงคนร่ำรวยค่ะ กลับมาก่อนสิพ่อหนุ่ม นายจะวิ่งหนีโชคชะตาของนายไม่ได้หรอกนะ รายการทีวีเขามักจะมีแฟชั่นแปลกๆแบบนี้เสมอเลย ทุกคนพร้อมหรือยังจ๊ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ หวังว่าทุกคนจะยังไม่เปลี่ยนช่องนะคะ เพราะการแข่งขันของเราใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะ ถึงเวลามาแต่งตัวกันหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งมาแต่งหน้าตอนนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะอธิบายกฎให้ทุกคนฟังเองนะ งั้นตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราจะได้มาทำการเลือกลุคของพวกเขากันแล้วค่ะ หลังจากที่พวกเขาเลือกกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็จะมีป้ายอยู่บนหัวด้วยค่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้มาเลือกลุคของพวกเขากันแล้ว ทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะ โอเค ให้กำลังใจฉันด้วยล่ะ หมุนวงล้อได้เลยค่ะ สงสัยจะไม่ทันแล้วล่ะ งั้นมาลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ นี่มันจะหมุนไปอีกนานไหมเนี่ย อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ โชคชะตาของฉัน นี่เจ้าเด็กเนิร์ดเขาคิดว่าเรามีเวลาออกอากาศมากนักหรือไงฮะ ผมตกรอบแล้วเหรอ ชโย ผมมีลุคที่เจ๋งที่สุดเลย ยินดีด้วยนะคะ คุณแอนโทนี คุณได้ลุคที่ดูดีที่สุดเลยค่ะ ไหนขอฉันลองบ้างสิ ขอให้ฉันโชคดีหน่อยเหอะ ยังไงก็ไม่มีใครมาเทียบกับสไตล์ของฉันได้หรอก ว้าว เตรียมตัวมีสไตล์ได้เลย ฉันได้เป็นคนร่ำรวยด้วย ยาฮู เนี่ยเป็นรายการทีวีที่เจ๋งที่สุด นี่มันดูสง่างามมากเลยอะ นี่มันเวทมนต์ชัดๆเลยค่ะ เจ๋งมากเลย นี่ถึงตานายที่จะได้เลือกลุคของนายแล้วนะจ๊ะ ขอทางให้พระเอกหน่อยครับ นี่เมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ย จะมีคนได้ลุคสุดร่ำรวยสองคนเลยเหรอ ดูเหมือนว่าวันนี้วงล้อแห่งความร่ำรวยจะโหดร้ายมากเลยค่ะ ทำไมกันนะ ผ้าคีริ้วพวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ย ฉันก็เดาไว้อยู่แล้วล่ะ กลิ่นมันเหมือนถังขยะเลยอะงั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เอา prop มาได้เลยจ้ะ มานี่เลยค่ะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนคะ เงินกำลังรอพวกคุณอยู่นะคะ นี่เป็นเหรียญนะคะ แล้วก็เงินอีกนิดหน่อย แล้วรางวัลใหญ่อยู่ไหนแล้วครับ แน่นอนค่ะ นี่คือเงินหนึ่งล้านดอลลาร์สำหรับคุณแอนโทนีนะคะ ขอโทษทีนะคะคุณผู้หญิง ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดแล้วละครับ อะไรหรอพ่ออัจฉริยะ จริงด้วยนะ ถ้าดูจากชุดของนายแล้ว ฉันว่าเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะ เต็มที่ไปเลยจ้า โอ้โออย่าไปมีเรื่องกับเธอเลยน่าจะดีกว่าเนอะ มีฝุ่นเต็มเลยอะ แล้วแบบนี้ฉันจะเอาไปซื้ออะไรได้แล้ว ฉันไม่น่ามาเข้าแข่งรายการนี้เลย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นโจทย์ของพวกเรานะ ใช่ฉันว่าฉันแพ้แน่เลย ชิวเจ้าเทคโนโลยีล้ำสมัย ออกไปเดี๋ยวนี้นะ อะไรกันเนี่ย นายเข้ามาขัดขวางการแข่งขันของพวกเราทำไมกันน่ะ มันดูน่ากินมากเลยอะ มีห้องแต่งตัวด้วยเหรอ นี่แหละสวรรค์ของสาวๆเลย โอ้มีห้องสำหรับการไปชายหาดด้วยเหรอเนี่ย ทุกคนสนใจทางนี้หน่อยนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย การแข่งขันของพวกเราใกล้จะเริ่มแล้วละค่ะใช้เงินกันให้เต็มที่เลยนะคะทุกคน ถอยไปหน่อยสิพวก ฉันจะไปซื้อของที่แพงที่สุดเลย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ ฉันต้องทำตัวเหมือนมหาเศรษฐีหน่อยแล้ว ฉันว่าฉันไปสั่งแว่นตาอันใหม่ออนไลน์หน่อยดีกว่า ไหนมาดูหน่อยสิว่าเขามีอะไรขายบ้างนะ นี่มันไม่ได้เรื่องเลยอะไหนมาดูต่อหน่อยสิ ไม่อะนี่ไม่เห็นจะหรูหราตรงไหนเลย ฉันว่าฉันลองใช้บิตคอยน์หน่อยดีกว่า นี่มันเสียงอะไรกันนะโอ้พวกคนไม่ค่อยมีเงินอีกแล้วเหรอ ว้าว นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่เลย มันเหมาะกับสไตล์ของฉันมากเลยล่ะ และเพื่อชัยชนะของการแข่งขันครั้งนี้ ฉันต้องเลือกการส่งแบบเทอร์โบเลยล่ะ ฉันเริ่มจะชอบการใช้เงินแบบนี้แล้วสิทรูมวิงกลับบ้านกันดีกว่าจ้า ฉันจะทำให้ผู้ชมประทับใจได้ยังไงกันน่ะ ฉันว่าฉันน่าจะหาของที่มันดูดีกว่านี้ได้นะ หรือว่าจะเอาอันนี้ดี มันน่ารักมากเลย แต่ตอนที่ฉันอยู่ในรายการเนี้ย ฉันต้องโดดเด่นที่สุดเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้าชุดนี้ล่ะ มาหาแม่มาลูก นี่มันต้องเหมาะกับการถ่ายรูปลง ไอ จี มากแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ฉันด้วยนะ ขอบคุณที่มาเซลฟี่กับฉันนะเจ้าเพื่อนพลาสติก ฉันไม่อยากเชื่อเลยอะนี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ว้าว ดูวิบวับสุดๆ ตอนนี้ฉันรู้สึกรวยมากๆ ฉันต้องรีบมาหาของของฉัน ก่อนที่พวกมหาเศรษฐีพวกนั้นจะมาแล้วล่ะ ผักพวกนี้มันมี จี เอ็ม โอ หรือเปล่าเนี่ย มีป๊อปคอร์นด้วยเหรอ แต่ฉันมีเงินไม่พอแล้วนะ โอ้ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ มันจะดีไหมนะ ไม่ดีเหรอ เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าแต่ของพวกนี้มันราคาเท่าไหร่กันเนี่ย สวัสดีครับช้อปปิ้งอยู่เหรอจ๊ะอลันก็ทำผมโมฮอคด้วยเหรอครับ ผมชอบมากเลยล่ะ อะไรนะ เออผมน่าจะคิดไปเองน่ะ พันตรีซอเซโลพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ ฉันว่าฉันต้องเซลฟี่เพิ่มหน่อยแล้วล่ะ เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วน่านี่ต่างหากที่เขาเรียกว่าผลงานชิ้นเอก แบบนี้มันเอาไปแล้วจ้ะ ไม่อยากเชื่อเลยอะนั่นเธอถ่ายรูปกับถังขยะด้วยเหรอ ฉันว่านายน่าจะลองใส่แว่นดูหน่อยนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย ฉันมาก่อนนะ เดี๋ยวผมช่วยจัดการเอง ผมว่าผมไม่ยุ่งดีกว่า ลืมเรื่องนี้ไปได้เลยนะเจน ของชิ้นนี้มันเป็นของฉัน เธอไม่เหมาะกับสีขาวหรอก ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่ได้สั่งพรมวิเศษสักหน่อย ดูเหมือนว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะ อ้าว เยี่ยมไปเลยล่ะ งั้นก็ไม่ต้องมีใครได้ไปก็แล้วกัน แบบนี้มันคงจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เธอไม่ควรเข้ามาขัดขวางฉันในเรื่องแฟชั่นแบบนี้เลยอะ ทุกคนใจเย็นกันก่อนนะครับ โอ้ล่ะล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมต้องออกแบบมันเพิ่มหน่อยแล้ว วันนี้ผมต้องชนะแน่นอน อันแรกเรียบร้อย ตอนนี้มาติดอันที่สองเลยดีกว่า โชคดีนะเนี่ยที่มีคนทิ้งลูกอมไว้แถวนี้ด้วยฉันจะไม่ช่วยนักเรียนแบบนี้มาเข้าร่วมรายการของฉันอีกแล้วล่ะ เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมแค่เอามาให้ดูนะครับ ทุกคนต้องหัวเราะเยาะฉันแน่เลยอะอะไรกันเนี่ย รายการของฉันต้องพังหมดแน่ๆ ผมไม่อยากจะบอกเลยครับ ผมว่าผมต้องเป็นผู้ชนะของการแข่งขันนี้แน่นอนเลยล่ะ ไม่มีใครมาสู้ผมได้แล้วนะ อุ๊ปส์ มานี่เลย เห็นไหมล่ะ นายไม่มีโอกาสชนะหรอกนะพวก ถึงเวลามาดูความสำเร็จของพวกเขากันแล้วล่ะค่ะ สงครามครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงกันคะเนี่ย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะ ฉันว่าต้องรีบแล้วล่ะค่ะ เร่งมือหน่อยนะคะ ผู้เล่นทุกคน ฉันต้องเอาชัยชนะของฉันมาให้ได้ นายหลงทางเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ดูเหมือนว่าทุกคนจะมั่นใจกันมากเลยค่ะ ที่นี่ไม่เห็นจะมีชุดไหนเหมาะกับฉันเลยอะ มันไม่เห็นจะเหมาะกับลูกมหาเศรษฐีของฉันเลย แบบนี้ฉันจะชนะไหมเนี่ย ฉันว่าเนี่ยแหละแสงสว่างที่ฉันกำลังตามหาอยู่ สมบัติของฉัน ผมไม่เคยลืมแสงสว่างที่ส่องทางให้ผมเลยครับตอนนั้นผมเกือบจะตาบอดไปแล้วล่ะเชื่อผมไหม ห้องนั้นมันสว่างสดใสมากเลยนะครับ นี่ฉันขออันนี้ได้ไหมสำหรับรายการเนี้ยฉันต้องการมันมากเลยล่ะ ไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้หญิงงั้นเรามาตกลงกันก่อนดีกว่าจ้ะแล้วถ้าแบบนี้ล่ะหนูอยากได้อีกเหรอสงสัยฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะผมดีใจมากเลยที่ได้ทำธุรกิจกับคุณเต็มที่ไปเลยนะครับ ฉันว่าฉันเริ่มชอบที่นี่แล้วสิ นี่มันไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย ผมไปซื้อกล่องใหม่มาแล้วนายจะเข้ามาให้ฉันอารมณ์เสียทำไมเนี่ยเจ้าตัวป่วน เดี๋ยวฉันไปจัดการนายเองที่เนี่ยเขาก็ตกแต่งได้ดีอยู่เหมือนกันนะผมหกล้มแรงมากเลยอ่ะอุ๊ยตายแล้วมันติดฟันผมใหญ่เลยด้วยเฮ้ยมื้อข้ามมื้อนี้ไม่เห็นจะอร่อยเลยไม่ได้เรื่องเลยแล้วถ้าฉันลองดูหน่อยล่ะพ่อค้าแม่ค้าต้องชอบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉันแน่ยอมแพ้ซะเหอะเจ้าตัวเขียวถอยหน่อยสิพอลนี่ฉันจะหลุดออกไปนอกอวกาศแล้วหรือเปล่าเนี่ยนี่ใครปิดไฟในห้องนี้ฉันกลัวความมืดนะนี่แหละอิสรภาพของฉันอืมฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะไปเริ่มเลยดีกว่าในวันร้อนๆแบบนี้เราต้องมาทำหมวกกันหน่อยแล้วเพียงแค่คุณวาดวงกลมสองวงลงไปบนกระดาษด้วยปากกา marker จากนั้นตัดมันออกด้วยกรรไกร เต็มที่ไปเลยนะทุกคน แล้วเราก็ต้องใช้สกอตเทปแบบนี้ในการแปะมันเข้าด้วยกัน เรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้หัวของเราก็ได้รับการปกป้องจากแสงแดดเรียบร้อยเจ้าเด็กคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ยฉันว่าลืมเรื่องนั้นไปก่อนดีกว่าเนาะถึงเวลามาช้อปปิ้งแล้วล่ะทำไมฉันไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อนเลยนะฉันเริ่มที่จะคันจมูกแล้วสิฮัจิ้วโอ้ยทำไมจมูกฉันเป็นแบบเนี้ยว้าวหมวกใบนี้ก็สวยเหมือนกันนะซีซั่นนี้ต้องฮิตแน่นอนแล้วถ้าฉันลองทำชุดให้มันเป็นสีเงินแบบนี้บ้างล่ะฉันว่าฉันเจอวิธีดีๆแล้วช่วยฉันหน่อยนะขนนกทองคำฮัจิ้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วกากเพชรสีเงินฉันไปไหนแล้ววะ ท่าทางเธอจะบ้าไปแล้วล่ะ ฉันเบื่อการจามแบบนี้แล้วล่ะพอกันที งั้นตอนนี้ฉันลองไปประดิษฐ์ของของฉันบ้างดีกว่า เริ่มตรงไหนดีนะฉันจะทำหมวกจากเงินปลิวว่อนดีไหมนะไม่เอาดีกว่าหรือจะเป็นห่วงเพชรวิบวับดีมันน่าจะหนักเกินไปนะที่จริงแล้วเนี่ยฉันมีวัสดุสุดพิเศษอยู่แล้วนี่นะมาเริ่มกันเลยรายการของพวกเราใกล้จะจบแล้วละค่ะถึงเวลาที่จะต้องหยุดเวลาก่อนแล้ว มาพบกับเจนกันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าวันนี้สาวน้อย หนึ่งพัน เหรียญของพวกเราจะมาพร้อมสีเงินแสนสดใสของเธอนะคะต่อไปเป็นเวลาของหนุ่มน้อยหนึ่งเหรียญอย่างพอของพวกเราแล้วค่ะ เขาดูเหมือนกับชาวสวนมากเลย มาดูกันดีกว่าว่าแอนโทนีจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้พวกเราบ้างใช่แล้วค่ะว่าต้องเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่แน่ๆนี่มันน่าประทับใจมากเลยล่ะอย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับผมว่าทุกคนต้องชอบหมวกทองคำของผมมากแน่นอนการประดิษฐ์ชุดแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะมาดูชุดของพวกเขากันอีกรอบดีกว่าค่ะ นี่คือรายละเอียดของชุดของคุณแอนโทนีนะคะเขาใช้เงินไปหนึ่งล้านดอลลาร์เลยค่ะเขาคงจะไม่ลืมรายการนี้เลยล่ะ งั้นเรามาดูลุคของพอกันต่อเลยดีกว่า เขามีแว่นตามาด้วยนะคะ เขาทำชุดนี้ด้วยมือของเขาเองเลยค่ะ ไหนฉันขอลองบ้างดิ มาดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เจนตัดสินใจจะใช้เงินเพื่อนำไปประดิษฐ์กระโปรงสุดพิเศษของเธอค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชุดของพวกเขาดูดีมากเลยใช่ไหม นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ <laughs> ผมหยุดขำไม่ได้แล้วล่ะ นี่มันเรื่องตลกมากเลย ผมไม่เคยเห็นเลยแบบนี้มาก่อนเลยอะใครเป็นผู้กำกับรายการนี้เนี่ย ผมจะไล่เขาออกให้หมดเลย แล้วคราวหลังไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมอีกนะ นี่มันหายนะชัดๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ ขอร้องไห้ก่อนนะคะ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ ช่วยบอกฉันทีสิ ไม่อยากเชื่อเลยค่ะ เรื่องพวกนี้มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่มันไม่เคยเกิดขึ้นกับรายการของเรามาก่อนเลย
อ่าฮะพวกหนูชอบไหม พวกหนูต้องเหนื่อยกันมากแน่ งั้นแม่ไม่กวนแล้วนี่บลูเขามาจับฉันหรือเปล่าอ่ะ หลอดไฟอันสุดท้ายอยู่ไหน โอ้ถ้าทางลูกฉันต้องฝันดีมาก เดี๋ยวฉันต้องจัดเซอร์ไพรส์หน่อย โอ้พ่อครับกลับมาจากทริปแล้วเหรอ นี่ของพวกเราเหรอ เย้ว่าแต่พ่อไปไหนมา โอ้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ลูกการเป็นอาจารย์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ พอมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วย พวกหนูต้องชอบมากแน่
เนี่ยมันเป็นที่ที่เหมาะกับการพักผ่อนมากเลย ฉันอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้ไปตลอดทั้งวันเลยล่ะ คุณโรเจอร์ครับ ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วนะครับ จริงเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ และนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นและน้ำลง อาจารย์สุดร่ำรวยอยากจะสอนนอกห้องเรียนมากกว่านะ จดกันลงไปเลยนะ เดี๋ยวครูจะเอาไปใส่ไว้ในข้อสอบ โอ้ดูเหมือนว่านักเรียนเขาจะตั้งใจเรียนกันมากเลย แล้วปีหน้าพวกเราก็จะมีทริปไปเที่ยวมาลดีฟกัน ฉันชอบเรียนกับคุณโรเจอร์มากเลย อาจารย์ไม่ค่อยมีเงินเขาคงได้แค่ฝันถึงการไปเที่ยวทะเลน่ะ จริงๆแล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยซ้ำ ตอนนี้เขาโดนตัดไฟแล้วล่ะ อย่างน้อยฉันก็ยังล้างหน้าได้อยู่นะ เนี่ยแหละสำคัญที่สุด ในความมืดแบบนี้บางครั้งคุณก็อาจจะหยิบเสื้อเชิ้ตตัวเดียวที่คุณจะต้องใส่ไปทำงานมาเช็ดหน้าได้ ต้องรีบเตรียมตัวก่อนแล้ว วิชาของเรากำลังจะเริ่มแล้ว คุณพาเวล นี่คุณอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่จะไปนาเนียปะเนี่ย บางทีเขาอาจจะอาศัยอยู่ใกล้กับโรงเรียนเพื่อที่จะประหยัดเงินก็ได้ ใช่แล้วล่ะ ต้องรีบทำความสะอาดที่นี่ก่อนนักเรียนของเราจะเข้ามา อาจารย์สุดร่ำรวยก็กำลังเตรียมโปรแกรมฝึกแบบพิเศษให้กับนักเรียนของเขาอยู่เหมือนกัน โจทย์ของทุกคนก็คือการเตะลูกบอลลูกนี้ให้เข้าโกล ง่ายจะตาย แต่ดูเหมือนว่าแดนจะไม่รู้ว่าลูกบอลทองคำลูกนี้จะหนักกว่าลูกบอลปกติ นี่มันเจ็บมากเลย คราวหลังนายก็น่าจะฝึกมาก่อนสักหน่อยนะ งั้นเรามาเล่นโบว์ลิ่งกันดีกว่าเนาะ ไม่เอาดีกว่า หนูไปวิ่งก่อนดีกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปหาหมอก่อนนะครับ ถึงเวลาวอร์มร่างกายแล้ว ไปเริ่มกันเลย ดูเหมือนวันนี้ข้างนอกจะร้อนมากเลยนะเนี่ย แล้วดูเหมือนว่าคุณพาเวลเขาจะไม่ไหวแล้วล่ะ ผมมีไอเดียแล้ว ทุกคนเข้าแถวเร็ว โอ้มีเรื่องอะไรเหรอคะคุณพาเวล คุณกังวลเรื่องความร้อนใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ เพราะดูเหมือนว่าคุณก็สามารถสั่งให้นักเรียนทุกคนทำท่ากายบริหารที่จะทำให้คุณเย็นขึ้นได้เหมือนกัน เร็วๆหน่อยสิ ตั้งใจทำงานกันหน่อย เยี่ยมมากเลย ต่อเลยนะ โอ้ย ฉันเหนื่อยแล้ว เราจะไปแข่งโอลิมปิกกันหรือไงเนี่ย การตั้งใจเรียนในวิชาดนตรีตอนที่พวกคุณทุกคนต้องนั่งฟังเพลงคลาสสิกอยู่นั้น มันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน แต่อาจารย์สุดร่ำรวยรู้วิธีที่จะทำให้นักเรียนของเขาสนใจการเรียน ถึงเวลาต้องสนุกกันหน่อยแล้วล่ะ ทุกคนพร้อมปาร์ตี้กันหรือยัง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ดีเจบูธกันนะ นี่แหละเป็นวิชาดนตรีที่ฉันกำลังอยากเรียนอยู่เลย วิธีการสอนของอาจารย์แบบนี้คงทำให้ทุกคนสนุกได้แน่นอน ไม่เว้นแม้แต่คนขี้เศร้าอย่างแดน ทุกคนรู้ไหมว่านกสามารถหลับตอนที่พวกมันกำลังบินอยู่ได้ด้วยนะ ทุกคนจะหลับกันแล้วเหรอเนี่ย งั้นเรามาเบรกกันหน่อยดีกว่า ดูเหมือนว่านักเรียนทุกคนจะไม่ค่อยชอบกับไอเดียนี้สักเท่าไหร่ นี่หูฉันจะหนวกปะเนี่ย แหมทุกคนสนุกขึ้นหรือยังจ๊ะ แต่ดูเหมือนอาจารย์ไม่ค่อยมีเงินจะทำให้นักเรียนทุกคนกลัวการเล่นดนตรีของเขามากเลยล่ะ ว้าว เงินจริงๆด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ วันนี้เลิกเรียนกันได้แล้วนะ เพราะว่าอาจารย์เขามีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องทำ ผมชอบเล่นดนตรีแบบนี้มากเลย ขอบคุณนะครับ ตอนที่คุณไม่ค่อยมีเงิน คุณก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเลยนะ แม้กระทั่งจะต้องเล่นกีตาร์ไปตลอดทั้งคืนก็ตาม นี่เป็นวิธีการทำเงินที่ดีมากเลย ผมเป็นอาจารย์ไม่ค่อยมีเงิน แต่ผมไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นหรอก คุณเคยปากกาหมึกหมดตอนกำลังทำข้อสอบอยู่ไหม นี่มันก็เป็นปัญหาทั่วไปของนักเรียนธรรมดาธรรมดาคนนึงแหละ แต่คุณจะทำยังไงล่ะ ถ้าคุณไม่ได้เตรียมปากกาสำรองมาด้วยอ่ะ โถเอ้ย ออกสิ ฉันอยากได้ปากกาแท่งใหม่จัง จะได้ทำข้อสอบให้เสร็จ ความตั้งใจเรียนของนายเนี่ยมันน่ายกย่องมากเลยนะ ถ้าแบบเนี้ยฉันจะทำให้พรของนายเป็นจริงเอง ขอบคุณมากเลยนะครับ เทวดาเพื่อการศึกษา ฉันพร้อมจะช่วยนักเรียนทุกคนอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็ทำให้มันเสร็จได้แล้ว งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่า นี่เจ้าเด็กน้อย เข้ามาด้านมืดซะดีๆ ว้าว นี่มันน่าสนใจกว่าคลาสอื่นๆเยอะเลย ดูเหมือนว่าแผนของคุณปีศาจจะได้ผลด้วยแหละ แดนลืมเรื่องการสอบไปเลยล่ะ เตรียมตัวกันให้ดีนะทุกคน วันนี้เราจะมีเรียนเรื่องดาราศาสตร์กัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบวิชานี้กันหรอกนะ แต่ดูเหมือนคุณโรเจอร์จะมีวิธีดีๆทำให้นักเรียนของเขาสนใจ ว้าว และนี่แหละคือแขกคนพิเศษของเรา สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องราวของอวกาศให้ทุกคนได้รู้ จริงๆแล้ว ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมีดาวที่มีเพชรอยู่เต็มเลยนะ โอ้ขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องไปบินก่อนแล้วล่ะ งั้นไว้เจอกันนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้ดูการส่งเที่ยวบินไปอวกาศจากห้องเรียนนะ แต่คุณโรเจอร์เขาก็สามารถทำให้ฝันนี้เป็นจริงได้ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยฉันไปเที่ยวมา สิบห้า ประเทศเลยล่ะ ฉันไปว่ายน้ำในทะเล แล้วก็อาบแดดบนหาดทรายอันขาวสดใส แถมไปเที่ยวสวนสนุกด้วยค่ะ เอ้ย เธอนี่โชคดีจังเลยนะ ฉันก็อยากทำแบบนั้นบ้างอะเยี่ยมมากเลยเอมิลี่ เธอไปนั่งได้แล้วล่ะ เออ ทำไมไม่เป็นฉันบ้างนะ ใช่แล้วล่ะ เรื่องราวการท่องเที่ยวแบบนี้จะทำให้คนที่ต้องทำงานอิจฉาไปตามๆกัน ซัมเมอร์ของเธอเจ๋งมากเลยอะเออ เกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ สิ่งสำคัญเลยก็คือพวกเธอได้มีเวลาที่ดีนะ คุณพาเวลเขามีความสุขกับนักเรียนของเขามากเลย เขารักนักเรียนของเขาสุดๆ คุณโรเจอร์คุ้นเคยกับความร่ำรวยเป็นอย่างดี ฉะนั้นวันเงินเดือนออกก็เลยไม่ได้ทำให้เขาตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ ฉันจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรดีนะ แหม อย่างน้อยก็น่าจะเอาไปใส่เตาผิงได้เหมือนกันเนาะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเดือนก็คือวันเงินเดือนออก โอ้ อาจารย์ใหญ่เข้ามาแล้วล่ะ หวังว่าผมจะได้ขึ้นเงินเดือนนะ สวัสดีครับ วันนี้คุณดูดีมากเลยล่ะ แอนดรู เดือนนี้นายทำได้ดีมากเลยนะ งั้นนายได้โบนัสไปเลย เย้ มีความสุขมากเลย เอาไปเลย เออ แค่นี้เองอะเหรอ แต่ยังไงเงินทุกบาทก็มีค่าแล้วเนาะ สำหรับอาจารย์ไม่ค่อยมีเงิน ทุกบาททุกสตางค์ก็มีค่ากับเขาเสมอ ซึ่งเขามักจะเก็บมันไว้เป็นอย่างดีเลยล่ะ แต่ดูเหมือนจะมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นในวันนี้ ตอนไม่มีใครเห็น เขาตัดสินใจเปิดกล่องสมบัติของเขา นี่เป็นสมบัติที่ผมเก็บมาตลอดหลายเดือนเลยนะเนี่ย โอ้โชคดีนะเนี่ย ที่โจรสลัดยังไม่ขโมยสมบัติของเขาไปซะก่อนน่ะ กฎข้อสำคัญของห้องเรียนอาจารย์สุดร่ำรวยก็คือทุกคนห้ามมาสายกันเลยนะ เวลาของเขามันเป็นเงินเป็นทองนี่นา คุณโรเจอร์คะ ขอโทษทีนะคะ เธอมัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วนักเรียนคนอื่นอยู่ไหน หนูว่ามันน่าจะเป็นเพราะรปภคนใหม่ที่หน้าห้องของเรานะคะ เชิญเข้าได้เลยครับ เธอหมายถึงอะไรนะ ขนาดคุณประธานาธิบดียังเข้ามาเรียนกับคุณยากมากเลยค่ะ เขาเช็คทุกอย่างละเอียดมากเลย อุปกรณ์ของผมตรวจพบสิ่งต้องห้ามในตัวของคุณ คุณน่าจะเอาออกมาให้ผมดูนะว่าคุณเอาอะไรมาด้วยอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่ที่กดป๊อปแป๊ะน่ะ มันเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับ ผมต้องยึดมันไว้ก่อนแล้วล่ะ งั้นก็ได้ครับ อย่างน้อยคุณรปภฟิลก็น่าจะมีอะไรให้ทำแหละเนาะ มันอยู่ไหนนะ ผมว่าผมซ่อนมาไว้แถวนี้นี่นา อ่า มาตกอยู่ตรงนี้เอง ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย เออ เยี่ยมเลยล่ะ งั้นมาชิมหน่อยดีกว่า คุณจะไปทำอะไรได้ล่ะถ้าคุณไม่ค่อยมีเงินน่ะ คุณโรเจอร์คะ คุณรวยขนาดนี้ได้ยังไงอะ เธอก็น่าจะเห็นนะ ฉันตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานอย่างหนักไงล่ะ สงสัยมันน่าจะเป็นหนทางแห่งความสำเร็จนะ จริงๆแล้วฉันมีสิ่งที่อยากจะให้พวกเธอดูด้วยนะ ว้าว นั่นมันไม้ที่ทำจากเงินเหรอ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทุกคนจะมีอุปกรณ์สุดหรูแบบนี้แล้วนะ แต่คุณโรเจอร์พร้อมจะเซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่แล้วล่ะ อรุณสวัสดิ์นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ความผิดพลาดจากการสอบภูมิศาสตร์เมื่อวานกันนะ คุณพาเวลเขาก็ตือรือร้นเสมอ แต่ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วล่ะ ไม้บรรทัดของเขาเกิดหักขึ้นมาในช่วงเวลาสำคัญมากเลย และอาจารย์อย่างเขาก็ไม่มีเงินซื้อเครื่องเขียนใหม่ด้วย แต่ว่าอาจารย์อย่างเขามีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลยนะ โทษทีนะครับ ผมมาสายสวัสดีจ้าแดนสวัสดีครับสาวๆ โอ้ใครแกล้งผม แล้วเก้าอี้ผมไปไหนแล้วอะดูเหมือนว่ามันน่าจะเอาไปใช้แทนไม้บรรทัดของคุณพาเวลได้เหมือนกันนะ โอ้แดน นายมาพอดีเลย ฉันกำลังเขียนเกรดให้นายอยู่พอดี ฮะ วันนี้มันไม่ใช่วันของผมเลยเนี่ย รูปภาพของอาจารย์ในโรงเรียนทุกคนที่ประดับโถงทางเดินอยู่นั้นดูมีเกียรติมากเลย แต่ดูเหมือนรูปภาพของคุณพาเวลจะต่างจากเพื่อนร่วมงานคนอื่นสักหน่อย เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้มีรูปของตัวเองบนกำแพงนี้ และนี่แหละคือเหตุผล เรียบร้อยครับ คนต่อไป เฮ้ย คุณโรเจอร์เขาพร้อมสำหรับการถ่ายรูปเสมอแหละ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลย อาจารย์สุดร่ำรวยเขามีรูปเจ๋งๆอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะกินนายแล้วนะเจ้าของหวาน อุ๊ปส์โทษทีนะ โอ้ไม่นะ เสื้อผมเปื้อนไปหมดแล้วอะเฮ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ของฉันไม่เปื้อนนะ แล้วแบบนี้ผมจะทำยังไงดีเนี่ย คนต่อไปครับ ผมไปถ่ายรูปแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย ผมต้องจัดการสักหน่อยแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าร้านแถวนี้จะมีเสื้อตัวใหม่ขายด้วยนะ สงสัยคุณพาเวลผู้น่าสงสารจะมีเสื้อตัวใหม่ในตู้เสื้อผ้าของเขาแล้วล่ะ มันใส่พอดีมากเลย โอ้ โทษทีนะ ผมเจอเดจาวูปะเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆตั้งใจจะแกล้งเรากันนะ เอ้ย แต่ผมมีนัดกับคุณช่างภาพด้วยสิ งั้นผมไปถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้ คุณพร้อมหรือยังครับ ยิ้มหน่อยครับ ถึงแม้ว่ารูปของอาจารย์ไม่ค่อยมีเงินจะดูดีไม่เท่าคุณโรเจอร์ ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ ไม่ว่าจะยังไงเขาก็เป็นอาจารย์ที่ดีเสมอแหละ คุณชอบวิดีโอของเราไหม งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา